นี้แผงแรกนะครับ เหรียญปฏิบัติธรรมปีสองสี่กดหนึ่งเหรียญ แล้วก็ต่อด้วยเหรียญเสมาปีสองหก นับคร่าวๆเมื่อกี้ประมาณสามสิบองค์
สามสิบองค์
นะครับ สามสิบองค์แล้วก็ไฮไลท์สุดเลยน่าจะเป็น
ครับ
สวัสดีครับวันนี้เดินทางกันอีกแล้วครับ พวกเราครับไตรอุทิศ วันนี้ก็มากันยกทีมนะ วันนี้มาที่ไหนเอ่ย
โคราช
โคราชนะ งานประกวดนะครับพระเครื่องนะครับที่จังหวัดโคราช เราเดินทางกันมานะครับ เพื่อพรุ่งนี้มีจัดงานประกวดที่เซ็นทรัลโคราชเนาะคืนนี้เราเดินทางมาก่อน มานอนค้างก่อนหนึ่งคืนนะครับ ที่เซ็นทราอ่าตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วผ่าน อำเภอสูงเนินมาแล้วนะครับ เดี๋ยว พี่ชัดก็มานะครับ น้องฟิล์มก็มามาสามคัน เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมต่อนะครับอ้าวไปกันเลย
ไปเดี๋ยววันนี้นะครับเรา มาดูสถานที่จัดงานมหกรรมงานประกวดพระ เครื่องพระบูชาไทยนะครับที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับที่ห้างเซ็นทรัลนะครับโคราช เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโต๊ะเยอะมากน้อยแค่ไหนพรุ่งนี้นะครับประตูเปิดตีห้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้นะเราจะได้อะไรนะครับตอนนี้มาดูบรรยากาศกันก่อนนะครับสำหรับการสำหรับการจัดงานนะครับในวันพรุ่งนี้
อ่าครับพื้นที่ในฮอลล์งานประกวดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โต๊ะ ครับก็ในพื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่สำหรับแผงกลยุทธ์ในการที่จะเอาแผงพระมารวมๆกันก็คือจากแผงพระทั่วประเทศ มารวมกันซึ่งวัตถุมงคลในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสแกเนี่ยแน่นอนว่าถ้าแผงเยอะๆอย่างเงี้ยเราต้องได้เจอแน่นอน
แน่นอน
เพราะนั้น ที่เรามาหาคือวัตถุมงคลของปู่องค์สวยๆแล้วก็สำคัญสำคัญ
ใช่ครับ
ขอให้สวยขอให้สำคัญนะครับราคาเราเต็มที่อยู่แล้ว
ไม่มีถอย
ใช่ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวลองดูจะได้อะไรยังไงไปให้ชื่นชมกันนะครับก็ติดตามกันพรุ่งนี้ครับผม
ใช่ครับ ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนอ่ะ
ครับ ก็ที่พักนอนสบายนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปลุยงานประกวดกันเลยนะครับ อันนี้
ไหวไหมเนี่ย
ฮะ ไหวไหวไหวนานๆที เป็นช่วงทางเดินที่ต่อจากที่พักของเรานะครับเซ็นทาร่านะครับโคราช สะดวกสบายเป็นที่พักที่ดีมากเพราะติดกับงานประกวดไม่ต้องไปเดินไกลนะ
รอใครอยู่ไหมครับคุณชัด
ใครไปละมีใครไปยัง
นักเก่งไปแล้วครับเมื่อกี้นี้
เก่งไป เก่งไปคนเหลือใครเหลือเหลือเอเหลือฟิล์ม
อ่ะใช่ครับ
เอเสร็จละเดี๋ยวกำลังเดินมา
วันนี้ต้องได้เจออะไรบ้างครับคุณชัดสิ่งที่ได้เจอในวันนี้
วันนี้เหรอ เอาที่อยากเจอดีกว่า
อ่ะครับคุณชัด
อยากเจอองค์สำคัญสำคัญ วัตถุมงคลของหลวงปู่นะของหลวงปู่ดู่เราอยากเจอองค์สำคัญสำคัญองค์ลึกๆเช่นองค์ท่านโพอาทิพ่อกัน เนื้ออาทิพ่อกันเนื้อผงท่านโพก็อยากอยากเจอ
ได้ครับเรามาลุ้นกันเราเดิน
อยากเจอเราจะได้ดูด้วย
ได้ครับได้ครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอลงเอก่อนเดี๋ยว
ครับ ได้เดี๋ยวมาแล้วเอเดี๋ยวมาแล้ว
แล้วพี่ฟิล์ม
ฟิล์มตื่นยังไม่รู้
A few moments later.
มาโอ้โหได้กันแต่เช้า ตื่นไวเนี่ย
อ่ะครับลุงเอพูดหน่อยว่าเช้านี้ยังไงบ้าง
มาสวัสดีโคราชบ้านเอง เราต้องลุยนะวันนี้นะครั้งแรกของโคราชนะจริงๆแล้วไปมาหลายจังหวัดแล้วแต่โคราชเป็นครั้งแรกเลย ครับ ก็น่าจะสนุกอยู่ได้ข่าวว่าเซียนพระทั้งประเทศนะมารวมกันที่นี่เยอะมากนะครับวันนี้ ก็น่าจะเป็นงานใหญ่แหละนะครับยังไงเดี๋ยว มาติดตามชมกันว่าได้อะไรบ้างนะครับเอาฟิล์มมาพอดีต่อฟิล์มเลยอ่ามา
สวัสดีครับครับ
โอ้ ขอดูทีดิ
เอาละทีก็ได้ครับ
อ่ะ
อ่ะครับก็ตอนนี้อยู่ไหนลุงเอ
โคราชบ้านเอง
โคราชโคอ๋อโคราชเองนะครับก็ตอนนี้อยู่งานประกวดนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าวันนี้เจอโปรรุ่นไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันเนาะ
อ่ะนะครับผมก็ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับแต้มแรกของเรานะครับได้เป็นเหรียญอันเตปิพิมพ์กลมนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้รับบูชารุ่นไหนเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ขอขอดูก่อนขอดูก่อน
อ่ะ ก็เดินมารอบนึงแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรนะครับทีเด็ด
ดูได้ได้ถึงสี่พัน
โอ้ยคนนี้ไม่ธรรมดาไหนดูสิ เฮ้ย ช็อตเองเล่นเองช็อตเองเล่นเองช็อตเอง
อันนี้ผมไปเดินที่ไหนมาเนี่ย
ยังไม่มีใครทักช็อตเองเฉย
นะครับ ได้มาวันนี้ก็จะมีเหรียญปฏิบัติธรรมสองเหรียญนะครับตอนเช้าเลยนะครับก็จะมี เสียงพรมกลางนะครับปีหนึ่งเก้านะครับแล้วก็สมเด็จพระธาตุนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับแล้วก็จะมีพระปิดตานะครับพิธีจตุริพรชัยไม่รู้ว่าลุงลุงกับน้องเจมส์นะครับได้อะไรกันบ้างนะเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีตอนสรุปนะครับ
ดูดูดู เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา
ธรรมดา
เมื่อกี้แผงแรกนะครับ เหรียญปฏิบัติธรรมปีสองสี่จบหนึ่งเหรียญ แล้วก็ต่อด้วยเหรียญเสมาปีสองหกอีกหนึ่งเหรียญ เหรียญปั๊มครบแล้วเหรียญสองสี่สองหกเหรียญเหลือสองห้าเดี๋ยวเดินไปเดินหาแพงเท่าไหร่ก็ต้องเอาจะได้ครบครบ
อ่ะนะครับก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งองค์นะครับผมกับสมเด็จฐานสามชั้นปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าได้รับบูชารุ่นไหนเพิ่มเติมนะครับ
ครับก็
จบภารกิจ
จบภารกิจจบงาน
ตั้งแต่ตีห้าเลยแต่พูดจริง
เดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวานแต่จริงๆเมื่อวาน
นะครับที่งานประกวด จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราช
อ่าโคราชนั่นเอง
มาพักกันหนึ่งคืน
ครับ
ที่ โรงแรมเซ็นทรัลล่าครับ
อ่า
นะครับ แล้วก็เซ็นทรัลนี่ก็คือเป็นฮอลล์งานประกวด
ใช่
เอ่อต้องบอกว่าโต๊ะเยอะเนาะแผงจรยุทธ์เท่าไหร่นะพัน
พัน เจ็ดร้อยห้าสิบตัวภายในฮอนะแล้วด้านนอกอีก
ใช่ แต่ก็แผงพระไม่ไม่ไม่เต็มเลยต้องบอก
ไม่เต็มไม่เต็ม
เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของงานประกวดที่ติดติดกัน
มีสุพรรณบุรีด้วยนะ
อ่านะครับ แล้วก็พบกับ ผู้ที่เดินทางมาหาวัตถุมงคลของหลวงปู่
อ่า
นอกจากเราก็พบอีกหลายท่าน เพราะนั้นก็มีแบ่งปันกันไปบ้างแล้ว เพราะนั้นอันนี้ส่วนที่ยังคงอยู่ แต่เราก็ยังยังค้นหากันกันได้ขนาดนี้นะครับ
กี่องค์เอ่ยกี่องค์
ทั้งหมดนี่นับคร่าวๆเมื่อกี้ประมาณสามสิบองค์
สามสิบ
สามสิบองค์
เหลืออีกคู่หนึ่ง
นะครับ สามสิบองค์ แล้วก็ไฮไลท์สุดเลยน่าจะเป็น
ครับ
สิงห์ที่ไม่ไม่ค่อยได้พบ เดี๋ยวให้เก่ง
อ่านี่
หยิบให้
นี่
ไปดู
ดู
นี่นี่
นะครับ เป็นพญาสิงห์โพธิสัตว์ นะครับ ก็คือเป็นเป็นพญาราชสีห์
บรรจุเกศาด้วยนะ
อ่ามีบรรจุเกศาด้วย
อ่า ออกมาให้เห็นเนาะ
เกศาด้วย
อ่าเนื้อผงพุทธคุณ
ครับ
โดยปกติก็หายากอยู่แล้วนะครับ ยิ่งปัจจุบันนี้แทบจะไม่ได้เจอละ
ใช่
เพราะนั้นอันนี้องค์นี้เก่งเก่งได้มาสภาพสวย
สภาพสวยๆครับ
แล้วก็มีพระพิฆเนศเนาะ
ว้าวโอ้ยนี่นี่นี่
พระพิฆเนศ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์หนึ่งในเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
อ่าครับ พระพิฆเนศนะครับนี่ก็หา
นะ
ต่อโค้ดด้วยนะ
ยาก
อ่าด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ
น้อยมากนะครับ
ครับ
อ่าด้านหลัง
แล้วก็เหรียญหลักยอดนิยมทั้งเหรียญยันดวงเนาะ
อ่ามีเหรียญยันดวงนี่ครับ
เหรียญหลวงปู่ทวดข้างบัว
นี่หลวงพ่อทวดข้างบัว
อ่าแล้วก็ให้เก่งชูให้ดูไวๆเหรียญยันดวงด้วยเนาะแล้วก็หลวงปู่ทวดข้างบัวนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวยันดวง อ่าบัวข้าง
อ่า
ผิวสวยๆนะครับนี่นี่
เหรียญเศรษฐี
เศรษฐีนะครับเหรียญเศรษฐีก็ได้มา
เศรษฐี สองเหรียญ
นะครับ
ครับ
ดังนั้นน้องหลานเจหลานฟิล์มก็แสดงฝีมือได้
สีไม้ลายมือ
เสียนพรมกลาง แล้วก็พระเนื้อผงพุทธคุณอื่นๆอ่าสุดยอดนะ
นี่ไม่หาง่ายนะ
อันนี้เป็น
นี่เขาเรียกหูมุ้ง
ก็คือแหวนปอกมีดปีสองสามนั่นแหละแต่ด้วยไซส์เล็กอย่างเงี้ยจะหายาก
ปีสองสามนั่นแหละ ครับ
นะครับ เรียกกันว่าหูมุ้ง
หูมุ้งหูมุ้ง
เราจานชัดๆเลยนะเหรียญนี้
หาพบยาก อ่าหลวงปู่จานนะครับ
นะครับ
ถือเป็นแหวนที่หายาก
อ่า ก็ยังมีเหรียญ ปฏิบัติธรรมปีสองสี่
อ่าเหรียญสองสี่เหรียญเสมาปีสองหก
นะครับ สองหกก็
สวย
โอ้สองหกสวยจมูกไม่โดนเลยนะ
มีนี่สองหกสวยนะครับ
ๆนะครับ
อ่า
อย่างนี้
ก็
แปดสิบสี่ปีอ่าย่อยๆก็มีนะครับนี่
อ่าแปดสิบปี นะครับ
ใบโพธิ์รัศมีอ่าหลวงพ่อใหญ่นะครับ อ่าปีลึกเลย
สมเด็จ
ห้าจาน
ห้าจาน
โอ
อาจารย์โอ้โห้ ได้ไงมาเนี่ย
ครับ มีพรมเกษากระโดดบาทนะครับ
พรม
ล็อกเก็ต
ล็อกเก็ตอ่าตราเจ้า
ตลาดเจ้าพรม
ราชพรมนี่
พรม
เหรียญกลมอันตรายาปี
คือ รายาปี
ทองแดงนี่ก็ไม่ค่อยได้พบ
เอา
นี่นานแล้วนะเนี่ยไม่ไม่เจอนานแล้ว
นานแล้วนะครับก็จำนวนจัดสร้างไม่ได้เยอะนะครับ
ตัวจริง
ใช่
สำหรับเหรียญอันตรายาปีอ่ะ
นะครับงานโคราชถือว่าเป็นงานใหญ่
เยอะ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าด้วยงานประกวดอาจจะติดติดกัน
ครับ
วันนี้แผงที่มาตั้งโต๊ะแดงก็อาจจะไม่เต็มพื้นที่แต่อย่างที่เห็นนะครับว่า
นะ ครับ
ถึงแม้จะไม่เต็มพื้นที่แต่ก็ไปหากันมาได้ขนาดนี้เพราะนั้นก็
อ่าครับ
ถือเป็นจำนวนที่
อืม
มากอยู่
ครับ
นะครับ
ก็ถือว่าจบภารกิจได้สวยงาม
สวยงามมาก
ใช่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหลานเจมส์หลานฟิล์มทุกอย่างที่ได้มาเราดูกันทั้งหมดแล้วแท้ดูง่ายทั้งหมด
ครับ อ่าครับ
นะครับเป็นวัตถุมงคลที่คัดสรรมาให้เรียบร้อย
อ่า
นะครับก็รอ ซูเปอร์สตาร์
ช็อตเองเล่นเองช็อตเองเล่นเอง
เขาไลฟ์สดแบ่งปันกัน
ได้ หรือใครนะครับ มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่อยากออกให้บูชา เดี๋ยวเราขึ้น
อ่านะครับ
เบอร์ติดต่อให้
อ่าสามารถติดต่อมาได้นะครับยินดีรับบูชา
ครับผม อ่า
นะครับก็ประมาณนี้วันนี้
ครับวันนี้ประมาณนี้
นะครับพบกันใหม่ในเทปต่อๆไป
ไปนะ
นะครับวันนี้ไตรอุทิศเราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บาย